สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดผลวิจัยฉีดวัคซีนสูตรไขว้บูสสามเข็มวัคซีนยี่ห้อใด ป้องกันโอมิครอนได้ดีเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม หกห้า ศูนย์วิจัยคลินิกศิริราชได้เผยผลการวิจัยเบื้องต้น การตอบสนองทางภูมิคุ้มกันชนิด พี วี เอ็น ที ห้าสิบ ต่อสายพันธุ์เดลต้าและโอมิครอน โดยวัคซีนสูตรไขว้โดยระบุว่าที่ สอง สัปดาห์หลังฉีดเข็ม สอง แอสตราเซเนกาไฟเซอร์ ซิโนแวคไฟเซอร์ และซิโนแวคแอสตราเซเนกาที่ สอง สัปดาห์หลังฉีดเข็ม สาม ซิโนแวคแอสตราเซเนกาไฟเซอร์ครึ่งโดส สิบห้า ไมโครกรัม และซิโนแวคแอสตราเซเนกาไฟเซอร์เต็มโดส สามสิบ ไมโครกรัม โดยสรุปคือหลังใช้วัคซีน สอง เข็มสูตรไขว้แม้ว่าจะทำให้ระดับภูมิคุ้มกันต่อเชื้อเดลต้าได้ระดับสูง แต่ไม่เพียงพอที่จะป้องกันการติดเชื้อโอมิครอนจำเป็นที่จะต้องได้เข็มที่ สาม เมื่อได้รับวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่ สาม หลังเข็ม สอง สาม เดือน ไม่ว่าจะเป็นขนาดครึ่งโดสหรือเต็มโดส จะให้ผลป้องกันไวรัสโอมิครอนได้ดีมาก หน่วยเป็น จี เอ็ม ที หรือ Geometric Mean Titer ระดับที่คาดว่าน่าจะป้องกันการติดเชื้อได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้การตรวจที่รายงานนี้ควรจะมีระดับ พี วี เอ็น ที ห้าสิบ เกิน หนึ่งร้อย ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ